เอาเฮียเจอตัวว่ะ มาดิสัส จังหวะนี้ combo ยังไงแตกไอ้เหี้ย ตายอีกตัว เฮ้ยโอ้โหผลน้ำแข็งโอ้ยเดี๋ยวมันเป็นอะไรวาร์ปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่ตายห่า โอเคครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว MARK ซี เอช กันเช่นเคยนะครับผมนะก็วันนี้ผมก็จะมาสอน combo อีกแล้วนะครับผมนะแต่วันนี้ดาบที่ผมจะมา combo เนี่ยก็จะเป็นดาบเออเขาเรียกว่าอะไรวะดาบ Rengoku นะครับผมนะเออ
เนี่ย
Rengoku นี่นะครับ Rengoku ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็สามารถรับได้ที่โลกสองใช่ป่าวะเออต้องตีบอส
ใช่ใช่ใช่
ใช่ต้องต้องตีบอสให้ drop กุญแจแล้วก็ไปเปิดประตูเพื่อรับดาบนี้นะครับก็บอกเลยว่าการรับดาบเนี้ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผมนะคือต้องใช้ดวงเอานะครับไม่ต้องทำภารกิจอะไรให้มันยากเย็นนะครับผมนะก็เป็นดาบที่ดีด้วยแหละนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาสอน combo ดาบ Rengoku เล่มนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดู combo ที่ผมจะสอนกันเลยดีกว่าก็ทุกคนก็อาจจะดูต้นคลิปไปแล้วนะครับว่า combo เป็นยังไงแบบว่าลักษณะยังไงอะไรเงี้ยผมก็ไป combo ให้ดูแล้วแต่นี่ผมจะมาสอนแบบจริงๆจังๆเลยนะครับมามาอย่างแรก skill ล็อกแล้วก็ X Z แล้วก็ C
ตาย
เอ้ย Z นะครับแล้วก็ตายเลยนี่ combo one shot เลยนะครับเพื่อนผม สิบห้าจุดสอง เอ็ม นะครับแต่ผมไม่รู้นะว่า สามสิบ เอ็ม จะตายหรือเปล่าแต่ไม่น่านะ อ่าเดี๋ยวผมลองอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนผม combo ด้วย อีกแล้วไอ้เหี้ย <laughs> คุย
ลืมปลดอีกแล้วเหรอ่ะ
ปึ๊บคุณจะดูดอย่างงี้แล้วก็แบบว่าคาบูชาใส่ก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าถ้าคาบูชาใส่อ่ะมันจะแบบว่ามันจะไปไกลแล้วผมรู้สึกไม่ถนัดนะแต่มันจะ เออแบบไม่หลุดง่ายกว่าไงแต่นั้นมันจะหลุดง่ายกว่า นี่ตาย one shot เลยนะครับ ก็เป็น combo ที่เอาเวลาเข้าหัวเบื้องต้นได้นะครับผมนะ เอาว่ะ นี่นะครับ
ไอ้เหี้ยปาดไม่โดน
ไม่โดนนะครับ ถ้าถ้าโดนนะแกคือตายนะครับผมนะ
ไม่โดน skill แค่อะ ลืมปลดพันธมิตร
โอ้ย
เรียบร้อยวันช็อต
นี่นะครับก็ one shot เรียบร้อยเลยนะครับผมนะก็บอกเลยว่าเป็น combo พื้นฐานของการล่าค่าหัวเลยนะครับผมนะก็ใครที่อยากจะเอาไปล่าค่าหัวเนี่ยก็เอาไปล่าได้นะครับผมนะผมว่าเป็น combo ที่ one shot แล้วก็ดีมากเลยนะครับผมนะแล้วก็ดาบนี่ก็ไม่ได้หายากแถมแม่ง combo ดีด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมไปแล้วใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไร combo อะไรหรือว่าเล่นเกมหาอะไร <laughs> ก็บอกผมกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรา combo ก่อนเอาไอ้เหี้ยมึงไม่เปิดอ่ะ
ใจเย็นดิเฮ้ย
ไม่เปิดอะน้องชายเอ้ยเฮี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 ย
เฮ้ยเฮ้ย อย่ามาโดนใครเล่น
กูโดนกูโดนกูโดนเฮียมาจากไหนวะ เออเอาดิเออเออเฮียไม่ใช่คอมโบที่กูสอนเลยเออเออตายห่านี่ไง
เออเรียบร้อยอ่ะตายละ
ร้อยเฮียเฮ้ยแล้วเสียงโมจิเพิ่งมาคืออะไรวะ ปึ๊บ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 
กูงงอ่ะมันมันดูแบบรีเลย์เลยวะ
ปึ๊บ นี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ก็จะล็อกต่อก็ได้แล้วก็ คอมโบพี่เลนอีกแล้ว
แต่ไม่มี skill อ่ะ
ไม่มี skill คือตะกี้มึงเอรีเลือดไงโอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้วเจอกันครับบุยบุย
ได้